สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับ วันนี้วันเสาร์เนาะ
ค่ะ
ก็มี FC ท่านหนึ่งที่อยู่ประเทศเยอรมนี
ค่ะใช่ค่ะ
ได้เขียนจดหมายมาหาทางบริษัทคุณชัยไทยบาลาตุง แล้วต้องการความช่วยเหลือจากทางเรา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ หลายๆ คนที่อยากได้มีสามีฝรั่ง บอกว่าสามีฝรั่งดีไปอยู่แล้วมีความสุข
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ดีนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะต้องพูดนะ บางคนก็ดีนะ แต่บางคนก็โชคร้าย
ค่ะ
เหมือนวันนี้ก็โชคร้ายนะครับ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเรามาจุดนี้ก็เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้ แล้วก็จดหมายนี้ก็ได้ แอดมิน บีเป็นคนอ่านนะครับผมเพราะว่าในจุดนี้เราหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งที่เราไลฟ์สดมาเนี่ย เราเห็นการกระทำจากสามีฝรั่ง
ค่ะ
อาจ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ เยอรมนีนะครับผม นะฮะ แล้วก็พอย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยกลับกลายว่าตอนแรกๆก็ดี ไปมาไปมาปุ๊บ
ใช่ค่ะ
หน้ามือเป็นหลังมือ
ใช่ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นเรา มาพูดคุยเรื่องนี้สำหรับ FC หลาย ๆ คนที่อยู่ประเทศไทยคิดว่าอยากจะมีสามีฝรั่ง ก็คิดดูนิดนึงบางคนไปแบบดีๆ นะครับ แต่บางคนก็ต้อง ดูหน่อยว่า อาจจะไม่ดีเหมือนที่คุณคิดก็ได้
ใช่ค่ะ
บางคนก็ยังไง บางคนก็หรูหรามาเห่าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูดีเลย
บางคนก็ดีเลยค่ะ
แต่บางคนก็เหมือนจนเนี้ย โดนตบตี
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณอ่านนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะจดหมายที่ FC ส่งมาให้นะคะเป็นจดหมายขอความช่วยเหลือนะคะ
อืม
คือนามสมมุติก็ขอใช้คำว่านางเอละกันนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะเขาก็ส่งจดหมายถึงบริษัทคุณชัยไทยบรตุง
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานทุกคน
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อนางเอเป็นนามสมมุตินะคะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่เยอรมนี
อืม
กับสามีชาวเยอรมันเราแต่งงานกันได้ไม่นานตอนแรกก็คิดว่าจะได้เริ่มชีวิตใหม่
ส่งมาให้นะคะ
อืมอืม
อย่างมีความสุข
ครับ
แต่กลับกลายเป็นเหมือนอยู่ในนรกค่ะ
ครับ
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ดิฉันต้องทนฟังคำด่าทุกวัน
อืม
เขาโมโหร้าย
อืม
พูดจาแรง
อืม
บางทีก็ทำลายข้าวของปาโทรศัพท์
อืม
เตะโต๊ะ
โอ้
ดิฉันพยายามอดทนอดกลั้นเพราะไม่อยากมีเรื่อง
ครับ
ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่เลย
ครับ
ไม่มีใครให้พึ่งพาได้แต่ทุกอย่างมันก็เกินจะทนแล้วค่ะ
อืม ครับ
เขาชอบพูดว่า กลับไทยไปเลย
อ้าว
ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ บ่อยมาก
อืม
พูดเหมือนดิฉันไม่มีค่าอะไร
ครับ
ทั้งที่ดิฉันดูแลบ้าน
อืม
ซักผ้าทำอาหารทุกอย่างแต่เขากลับด่าว่าดิฉันสกปรก
อืม อืม
ขี้เกียจ
อืม
ไร้ประโยชน์
อืม
ที่เจ็บที่สุดคือเขาเริ่มทำร้ายร่างกายค่ะ
ครับ
ครั้งแรกตอนนั้นเดือนเมษายน
ครับ
2568 เราไปดูเฟอร์นิเจอร์กับเพื่อนของน้องสาว
ครับ
อยู่ดีๆเขาก็โมโหหันมาบีบคอดิฉันในรถ
อืม
แรงมากจนหายใจไม่ออก
อืม ครับ
ตอนนั้นตกใจสุดชีวิต มือเขาเย็น
ครับ
แต่แรงเหมือนจะฆ่าดิฉันให้ตายตรงนั้นไม่มีใครช่วยได้เลย
อืม
ครั้งที่สองเดือนกรกฎาคม 2568 เราทะเลาะกันในบ้าน
ครับ
เขาเข้ามาบีบคออีก ดิฉันพยายามดิ้นหนีแต่ไม่มีแรง
อืม
กลัวจนตัวสั่น
อืม
พอเขาปล่อยก็ไล่ดิฉันออกจากบ้าน บอกว่าให้กลับไทยไปเลยไม่ต้องให้เห็นหน้าอีก
อืมอืม อืม
ล่าสุดวันที่ 28 ตุลาคม
อืม อืม
2568 เขาโกรธ เพราะดิฉันซักกางเกงให้แล้วมีคราบขาวติดอยู่
อืม
ดิฉันบอกจะซักให้ใหม่ แต่เขาไม่ฟัง กลับฉีกกางเกงขาดตรงหน้า
บ้าป่ะเนี่ย
แล้วกระโดดมาบีบคอดิฉันอีก บีบตรงท้ายทอย
อืม
จนแทบหายใจไม่ออก
อืม
แล้วผลักดิฉันออกไปนอกบ้านทั้งที่อากาศหนาวมาก
อืม
ตอนนั้นดิฉันยืนร้องไห้อยู่ข้างนอกไม่รู้จะไปไหน
ครับ
ตัวสั่นไปหมด
ครับ ครับ
ใจเต้นแรง กลัวกลัวจนพูดไม่ออก
ครับ
ทุกวันนี้เขาไม่ให้ดิฉันนอนห้องเดิม ต้องไปนอนห้องลูก
อืม
อยู่แบบคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง
อืม
อยู่แต่ในห้องเงียบ
อืม
กลัวเขาเดินผ่านมาเห็นหน้าแล้วอาละวาดอีก
ครับ
กลัวจริงๆค่ะ กลัวจนไม่อยากตื่นตอนเช้า กลัวเสียงเท้าเขาเดิน
ครับ
ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้ชายแบบนี้ถึงกล้าทำกับผู้หญิงที่ไม่เคยทำร้ายเขาเลย
ครับ
ทั้งที่ดิฉันดูแลทุกอย่าง รักเขา แต่เขากลับลงมือทำร้าย เหมือนดิฉันเป็นแค่ของไม่มีค่า
อืม
ดิฉันอยู่ที่เยอรมนี ตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนไม่มีใครเลย
อือฮึ
ไม่มีเพื่อน
ครับ
ไม่มีครอบครัว ไม่มีเงินมากพอที่จะออกจากบ้าน ได้แต่ร้องไห้ทุกวัน
อืม
ดิฉันขอความกรุณาจากบริษัทคุณชัย ได้โปรดช่วยติดต่อหน่วยงานที่สามารถช่วยเหลือดิฉันได้
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นที่พักปลอดภัยหน่วยงานสังคมสงเคราะห์หรือหน่วยงานที่คุ้มครองผู้หญิง
อือฮึ ครับ
เพราะดิฉันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ถ้ายังอยู่ที่นี่ต่อ ดิฉันกลัวว่าจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป
อืม
ตอนนี้ทั้งกลัว ทั้งโกรธ ทั้งเสียใจ ไม่เข้าใจว่าผู้ชายที่เคยพูดว่ารักถึงทำได้ขนาดนี้ ดิฉันไม่อยากตายอยู่ต่างแดน อยากกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่ต้องทนฟังเสียงตะโกนหรือโดนบีบคออีก
อืม
ดิฉันขอร้องจากใจจริง ได้โปรดช่วยดิฉันด้วยนะคะ คุณชัย ช่วยติดต่อหน่วยงานที่พอจะช่วยได้ทีเถอะค่ะ
ครับ
ดิฉันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ
ก็ไอ้เคสนี้ก็ไม่ใช่เคสใหม่สำหรับเราเนาะที่ช่วยเหลือก็
ใช่ค่ะ
ในจุดนี้ผมคิดว่า ผมความรู้สึกของผมใน FC นะก็คือตอนเนี้ยผู้ชายคนนี้อาจจะป่วยตั้งทีแรกตั้งพ่อแม่เขาอาจจะเลิกลากันเนาะมันจิตใจสำนึกของผู้ชายด้วย
อืมค่ะ
ว่าอาจจะเลิกลากันแล้วก็มาลงที่เมียก็ได้
อ่าค่ะเขา
อันนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
เขาหมายถึงว่าเขาอาจจะมีปมในใจอะไรของเขาหรือเปล่า
ผมในใจตั้งสมัยเด็กๆมาก่อนก็อยากอาจเป็นได้และสองคือว่าพอรู้จักว่ามีคนที่สามารถลงได้ก็ลงที่เมียอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจุดนี้มันก็
ค่ะ อ่าค่ะ
สามารถอันตรายไหมอันตรายนะบีบคอมาสองรอบมีลูกด้วยกันเนี่ยก็มีหน่วยงานช่วยเหลือนะครับผม
อันตรายค่ะใช่ ค่ะ
ก็มีหน่วยงานช่วยเหลือที่ช่วยเหลือกับในจุดนี้นะครับผม
ค่ะ
ตายด้วยนะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมได้ร่างเอกสารนะครับเป็นภาษาไทยก่อนจากนั้นก็ผมยังไม่บอกชื่อนามสกุลเดี๋ยวเราจะติดต่อหน่วยราชการไปว่าหน่วยข้าราชการนี้
ค่ะ
ต้องช่วยเหลือเพราะว่าผมคิดว่าสามีอาจจะ ป่วยละตอนนี้
อ่าใช่ค่ะ
คงจะป่วยละไม่สบายละป่วยจิตนะก็คือว่าเราจะแยกลูกกับแม่ลูกกับสามีคือลูกมาอยู่กับแม่
เพราะ ค่ะ
บ้านพักฉุกเฉินแล้วก็ไม่ให้สามีมาเข้าใกล้เพราะว่าโดนบีบคอเนี่ยอาจจะทำร้ายร่างกายได้ เพราะคนไทยบางต่างแดนต้องบอกไว้ก่อนว่าคนไทยอยู่ต่างแดนหลายๆคนที่กลัวไม่เคยไปบอกเจ้าหน้าที่ไม่เคยติดต่อหน่วยข้าราชการจุดนี้มาทางหน่วยต่างประเทศนะเขามี
อืม
ที่ หน่วยงานช่วยเหลืออยู่แล้ว
อืมค่ะ
สมาคมสงเคราะห์ต่างๆจะเป็นต่างๆนานา มีหน่วยงานผู้หญิงและสตรีและเด็กนะที่อยู่ที่บ้านใกล้ๆบ้านท่านเราสามารถติดต่อให้ได้นะครับและในเคสเนี่ยเราก็จะช่วยเหลือด้วยนะครับเข้าใจว่าเขาไม่มีเงินแล้วก็เราไม่ได้เอาเงินนะบางเคสเราก็ค่าเงินไม่อะไรเราก็ทำอยู่เนาะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นเคสเนี้ยเราเขาไม่มีเงินด้วยมีลูกด้วยเราก็ต้องคนไทยด้วยกันนะครับเราก็จะ แจ้งหน่วยข้าราชการให้ว่าหน่วยข้าราชการว่ามีบุคคลนี้มีปัญหานะแจ้งวันนัดให้นะครับแล้วก็พอแจ้งวันนัดให้ก็ให้ คนเนี้ยที่โดนกระทำผู้หญิงไทยคนเนี้ย ได้ไปตามนัดที่เรานัดไว้ให้จากนั้นก็มีคนแปลภาษา ไทยให้นะครับผมภาษาไทยให้ในจุดนั้นก็จากนั้นปุ๊บเขาจะถามอย่างต่างๆนานาว่าอยู่ไหวไหมอยู่ไม่ไหวแต่ผมแนะนำว่าให้ FC หลายๆคนพูดว่าอยู่ไม่ไหว
อืมค่ะ
จะมีบ้านพักฉุกเฉินให้
ค่ะ
มีอาหารการกินให้เงินอีกต่างหากนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะจะมีบ้านให้มีอาหารการกินให้3มื้อนะครับแล้วลูกก็ไปเรียนโรงเรียนเหมือนเดิมแต่จุดนั้นเขาจะให้
อืม
ไม่ให้สามีเข้าใกล้ประมาณ50 เมตร
อ๋อค่ะ
ในตามกฎหมายที่นั่นนะประมาณนี้
อืมค่ะ
วันนี้เราได้เขียนเอกสารไปหาหน่วยงานช่วยเหลือนะครับอ่านให้ฟังหน่อยครับจากบริษัทคุณชัยไทยบรัฐทางบริษัทผมเองครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยประผมเข้าใจนะหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศนะถ้ามีเรื่องพวกนี้ ติดต่อทางเรามานะครับผมเข้าใจว่าบางคนก็มีเงินบางคนไม่มีเงินมีเงินก็ต้องจ่ายไม่มีเงินผมเข้าใจว่าก็ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเราก็ช่วยเหลือคนไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
เข้าใจบางคนว่าสามีไม่ให้เงินเลยนะแล้วมีลูกติดมีลูกด้วยกันนะแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนบ้านเช่าก็ไม่มีจะไปหาใครก็ไม่ได้ภาษาก็ไม่เป็นอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเรามาพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับอ่านจดหมายจากทางเราบริษัทเราได้ส่งไปให้ทาง หน่วยข้าราชการนะครับผมที่ช่วยเหลือคนไทยครับเชิญครับ
ค่ะ จดหมายขอความช่วยเหลือด่วนจากหน่วยงานราชการนะคะค่ะก็ในนามบริษัทคุณชัยไทยประตุงจำกัด
ครับผม
ถึงหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ประเทศเยอรมนี
ครับ
เรื่องขอความช่วยเหลือด่วนให้ผู้หญิงไทยที่ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจในครอบครัว
ครับ
เรียนเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ
ครับ
บริษัทคุณชัยไทยเบรตุงจำกัดเป็นองค์กรเอกชนที่ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศโดยเฉพาะผู้หญิงที่ประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
ครับ
ซึ่งขณะนี้เราได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลือ จากนางเอนามสมมุติซึ่งพำนักอยู่ในเมือง และประเทศเยอรมนี
ครับ
เธอแจ้งว่าอยู่ในสถานการณ์อันตรายถูกสามีชาวเยอรมันทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
ครับ
รวมถึงถูกบีบคอและถูกขับไล่ออกจากบ้านกลางดึกทำให้ไม่มีที่ปลอดภัยสำหรับอยู่อาศัย
ครับ
เธอไม่มีครอบครัวหรือเพื่อนในประเทศเยอรมนีและอยู่ในภาวะกลัวและเครียดอย่างหนัก ค่ะสถานการณ์โดยย่อนางเอเป็นหญิงไทยที่แต่งงานและอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี โดยถูกต้องตามกฎหมายหลังจากย้ายมาได้ไม่นานได้ถูกทำร้ายร่างกายและข่มขู่หลายครั้งปัจจุบันเธอพำนักอยู่ที่
ครับ
จุดๆๆประเทศเยอรมนีเธอไม่มีที่พึ่งอันใดนอกจากการขอความช่วยเหลือจากบริษัทของเราการดำเนินการที่บริษัทจะประสานงานให้เพื่อให้เธอได้รับ
ครับ
ความปลอดภัยและการคุ้มครองอย่างเร่งด่วนบริษัทคุณชัยไทยเบรตุงจำกัดจะดำเนินการประสานงานโดยตรงกับหน่วยงานใน เยอรมนีดังนี้ 1 ประสานงานกับ หน่วยงานประกันสังคมสงเคราะห์และศูนย์พำนักผู้หญิง
ก็หมายความว่าบ้านพักฉุกเฉินที่เราประสานงานไปนะครับเราติดต่อไปแล้วนะครับผมส่งไปจดหมาย
ค่ะ
แจ้งให้ทางนู้นนะครับได้ทราบว่าอะไรเป็นไงบ้างจุดนี้เราส่งไปแล้วนะครับเป็นภาษาเยอรมันเนาะแต่ว่าชื่อที่อยู่ผมไม่สามารถเปิดเผยให้ได้นะครับอ่านต่อครับ
ค่ะ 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 2 ติดต่อสายด่วนช่วยเหลือผู้หญิง นะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่โทรกลับหาผู้เสียหายโดยตรงพร้อมจัดหาล่ามภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเพื่อให้การสื่อสารเป็นไปอย่างถูกต้อง
อันนี้เราก็มีทีมงานอยู่ที่อยู่นั่นพูดภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็เราจะแจ้งหน่วยงานก็จะมีคนร่ามแปลถามว่าจ่ายไม่ต้องจ่ายนะ FC นะเพราะว่าซีเรเขาจะมีการร่ามแปลที่ให้อยู่แล้วนะครับแต่เราจะประสานงานให้เท่านั้นเองว่าระดับ
อืม
เริ่มต้นก็คือประสานงานให้หน่วยข้าราชการรับรู้ทราบก่อนเพราะบางครั้งมีกฎหมายของประเทศเยอรมนีแต่งงานไม่ครบ3 ปีเนี่ยโดนไล่กลับ
อืม
บางคนโดนไล่กลับเลยนะแต่เขาไม่บอกว่าโดนทำร้ายร่างกายไอ้คำว่าทำร้ายร่างกายคุณสามารถอยู่ต่อที่นั่นได้เพราะว่าคุณไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ค่ะ
ต้องระวังนี่ถ้าคุณมีลูกด้วยก็อยู่ที่นั่นต่อเลยเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงอยู่ไม่ได้นะมีไม่ครบ3 ปีแต่โดนทำร้ายร่างกายคุณสามารถที่จะใช้ทนายความที่นั่นฟรีได้ในจุดนี้อาจจะบอกให้
ค่ะ
FC ได้ทราบนะอ่ะต่อครับ
ค่ะประสานงานกับทนายความในเยอรมนีเพื่อให้คำปรึกษาเรื่องการขอคำสั่งศาล ห้ามเข้าใกล้และดูแลสิทธิ์ของผู้เสียหายตามกฎหมายเยอรมนี
นั่นห้ามเข้าใกล้เลยประมาณ50 เมตรเพราะว่าเข้าใกล้ปุ๊บจะ
ค่ะ
กลัวแล้วเพราะฉะนั้นตามกฎหมายมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องท่านี้50 เมตร Abstand ก็คือว่าห้ามเข้าใกล้ในตัวแล้วครับผม
ค่ะ 4. ติดตามผลอย่างใกล้ชิดบริษัทจะคอยติดตามกับผู้เสียหายและหน่วยงานของท่านอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่าเธอได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย
ครับ
และได้รับสิทธิตามกฎหมายครบถ้วน
ครับ
ข้อ 5 จัดเจ้าหน้าที่หญิงของบริษัทดูแลโดยตรง เพื่อช่วยเหลือในด้านเอกสารและการติดต่อสื่อสารและให้คำปรึกษาทางจิตใจระหว่างดำเนินการ
อันนี้ก็คุณเนี่ย
ค่ะ
บีรับผิดชอบ นะครับในด้านนี้ก็รับผิดชอบว่ามีปัญหาแล้วก็ส่งเอกสารไม่เข้าใจถ้าเดือดร้อนแล้วก็โทรมาระบายที่บีแล้วกัน
ค่ะ
โอเคนะต่อครับ
ค่ะหน่วยงานใกล้ที่สุดนะคะที่นี่อะค่ะก็จะเป็นที่เนี่ยค่ะคุณชัย
หน่วยงานจุดๆที่เราเขียนไป Frauenhaus นะครับเนาะ Bayernische Bahn.de นะแล้วก็ telephone นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าเปิดทำทะเลาะวิวาทนะสำหรับประเทศเยอรมนีนะครับผมโทรฟรีครับ116ครับ016นะครับบริการ24ชั่วโมงนะครับภาษานะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ hilftelefon.de นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนั่นได้นะครับสำหรับบุคคลนี้ที่อยู่ในอำเภอนี้เราก็ส่งจดหมายนะครับส่งอีเมลไปให้หน่วยงานข้าราชการก็คงอาจจะอ่านวันจันทร์เพราะวันนี้วันเสาร์ไม่สามารถที่เปิดเพราะเนี่ยปิดนะครับผม
อืม ค่ะ คือเสาร์อาทิตย์นะคะ
เสาร์อาทิตย์นะครับก็ทางเราได้ส่งไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็รอการติดต่อมาจากทางบริษัทแน่นอนอีเมลเราส่งไปทางบริษัทไปให้
ค่ะ
เมื่อเราได้รับอีเมลติดต่อมาแล้วครับแล้วก็เราก็มีเบอร์โทรของ คนนี้ด้วยนะครับให้ติดต่อโดยตรงถ้ามีปัญหาปุ๊บก็ติดต่อคนนี้เลยเขาก็จะมี อีเมลตอบมาว่าวันไหนที่สามารถไปหาหน่วยข้าราชการได้แต่ผมแนะนำว่าให้พูดความจริงทุกอย่างเนาะในจุดนี้นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าโดนสามีตบตีอย่างเดียวต้องมีหลักฐานด้วยแล้วโดนข่มขู่เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ใช่ว่ามา พูดปากเปล่าคุณต้องมีเหตุและผลในการพูดกับหน่วยข้าราชการด้วยนะครับเพราะไม่ใช่ว่ามา ไปนี่แล้วจะโดนทำร้ายร่างกายแล้วไม่มีบาดแผลไม่มีนี่นะมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ผมแนะนำว่า
ก็
อย่าหาทำ นะพูดความจริงดีกว่านะครับเป็นไงบ้างพอฟังคลิปนี้
ค่ะก็บอก FC เหมือนกันถ้าเกิดถูกทำร้ายร่างกายหรือมีบาดแผลก็ให้ไปที่โรงพยาบาล นะคะให้มีใบรับรองแพทย์
ทำไม เพราะว่าบางครั้งตำรวจเขาไม่เชื่อ
ค่ะ
เราเป็นคนต่างด้าวที่นั่นนะครับคนต่างชาตินะครับเพราะฉันไปโรงพยาบาลเนี่ยจะมีใบแพทย์ออกมาว่าโดนบอบช้ำตรงนู้นมีใบแพทย์ออกมาถ้าเราไปแจ้งความอันนี้เป็นหลักฐานที่ดีกว่าแต่บางคนไปหาตำรวจเลยผมก็ไม่แนะนำไปหาตำรวจเลยนะผมแนะนำว่าให้อะไร ให้ไปหาโรงพยาบาลก่อนเพื่อเป็นหลักฐานนะครับอันนี้น่าจะคุ้มครองสิทธิ์ได้มากกว่านะครับผมนะอ่านก่อนนะครับเป็นไงครับ FC เขียนไงบ้างครับผม
ค่ะ FC ที่ทักมานะคะ
ครับผม
ค่ะคุณทิวนะคะสวัสดีค่ะจากนอร์เวย์ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณนารีรัตน์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณทิมนะคะสวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานทุกคนจากออสเตรเลีย
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณอรไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณชัย
ครับ
อยู่เยอรมันน่าสงสารเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ด้วยกันเราก็มา พูดคุยกันในจุดนี้ก็คิดว่าเป็นข้อมูลดีๆสำหรับหญิงไทยนะครับบางคนคิดว่า สายฝอ สายฝอ นะมาคุยเรียบร้อยแล้วจากไปมาไปมาปุ๊บกลับกลายว่าตอนแรกดีกลับกลายว่าเป็นโรคจิต ซะงั้น
ค่ะ
ก็ฝากเตือน หญิงไทยที่อยู่ประเทศไทยแล้วอยู่ต่างแดนถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ทางบริษัทคุณชัยไทยประราชตรงก็จะช่วยเหลือนะครับผมเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านครับภาษาเหนือมาครับผม
ขอบคุณเจ้าขอบคุณ FC นะเจ้าตีฮับชมฮับฟังเพจคุณชัยไทยบราตุงนะเจ้าก็แน่นอนเจ้าว่าคุณชัยจะมีไลฟ์สดนะเจ้าก็จะเป็นช่วงเจ้าของประเทศไทยนะเจ้าก็ช่วงตั้งแต่8 โมงเจ้าแล้วก็ถึง 11 โมงนะเจ้าก็คือคุณชัยก็จะมีไลฟ์นะเจ้าก็จะได้ก็ฝากติดตามกันนะเจ้าแล้วก็จะมีช่วงบ่ายด้วยนะเจ้าก็เป็นช่วงตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงนะเจ้า
แล้วแต่เวลาของเราเหมาะสม
เจ้าจะได้ก็ฝากติดตามนะเจ้าหรือถ้าไผ่บ่มีเวลาพอในช่วงที่คุณชัยไลฟ์สดนะเจ้าจะได้ก็ย้อนหลังได้นะเจ้าจะได้ฝากด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับผม